คือขยับเป็นคลังอะต้องเสียตังค์
ซุปดิเออซุปดิซุป
แล้วซุปแล้ว
แพลตฟอร์มเกาหลีอ่ะ
จะทำอะไรว่าลืมเลยเฮีย เหลาแก่แล้วอะ
อ่าลืมเคลียร์ของอะไรเนี่ย ใช่
อ๋อชุบเหรอ อ๋อซุปชุบชุบ
เออ ยูซุปอ่ะ
ที่เราเรียกเมื่อกี้ยูซุป จานแว่นก็ย้ายไปหมดเลยทั้งแก๊งนี่ไปซุปหมดเลย
อืม ก็โดนซื้อไปหมดแหละ
แต่ยังคนยังดูน้อยแต่ตอนคนยังไม่ค่อยรู้จักมากหรอก
อืมยังปั้นอยู่ไง พี่ชนอะไรก็อยู่นู่นหมดแหละแต่เขาส่วนใหญ่เขาก็ไลฟ์กันสองช่องทางนะทวิตด้วยซุปด้วย
แต่มัน สปอนเซอร์ไงมันก็เลยไปหมดสปอนเซอร์จ้าง
ใช่
มันไม่ไปหรอกที่
ชาวเนี่ยชาวก็ไลฟ์ในทวิตแล้วก็เอาใน YouTube ด้วยไลฟ์คู่เลย
แต่ทวิตมันแปะลิงก์ซุปใช่ไหม
ใช่ใช่
เห็นอยู่ ไอ้เหี้ยนี่ไม่ค่อย stream ในหลังๆอ่ะอินดี้
ถ้าเกิดคนไม่มีทวิตแล้วเจอลิงก์ YouTube เราเป็นยังไง
แล้วก็ไอ้หายไปเลย
สุดๆเราไปวิ่ง normal ไปวิ่ง normal กันเหมือนเดิมไหมอะ
ไม่ต้องเรียกเลย <laughs> หายไปกับสายเลย โอเคโอเค
ไอ้ต้นไม่กด
เอาแซวแซว
อ๋อเออ แม่งชัดชัดชัดจนใจเจ็บไป ทวิตอะ
เออเออเออ
ไอ้เหี้ย แล้วเกียร์ถ้าเกิดอย่างนี้ได้นะจุดประสงค์ไม่ได้เอาคนแบบ ไม่ได้หวังคนมาดูแบบไอ้นั่นนะเอามาทำคลิปนะไอ้เหี้ยไลฟ์แค่ bitrate 6,000นี่เน็ตก็ลื่น บันทึกกูก็ไม่ต้องบันทึก
อืม
สบายละ
นาโบนี่ก็ลงคลิปเอาฮาหลายคลิปแล้วเนี่ย เขมรทำก๋วยเตี๋ยวอ่ะ เอ๊ะนาโบบอกป้าป้าป้าเอาหมาเข้าบ้านเร็ว หมาแมวระวังนะป้า คุณเขมรเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว
หายหมด
สรรหาคลิป
ตอนนี้นาโบไปไหนวะนาโบอยู่ชายแดนยังวะ
อยู่บ้านธรรมดาอยู่ยังกินข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวอยู่ธรรมดาเนี่ยไล่ไล่ ไล่เลียเบียร์อยู่เนี่ย มิสเตอร์โบ
เฮ้ยสวัสดีคุณนนท์ด้วยนะครับ
ใครวะ
คุณนนท์นายอ่ะ
เขาคือใครแล้วก็มีทั้งคลิปมีสแกมคลิปเดียวเลยใช่
เอ้ายิงไหมอ่ะ
อะไรใครยิง
อะไร
กูได้ยินเสียงปืนเมื่อกี้ปืนมึงลั่นไป
ไม
ปืนใน่แคมป์ในแคมป์
ใช่เหรอ
พี่เสียงปืนที่แคมป์เลยนะ
อ๋อ หนึ่งนัดเลยเมื่อกี้ปั้ง
เหี้ย หรือว่าบั๊กวะเราก็ได้ยินเมื่อกี้
แล้วเห็นแสงเห็นควันปืนออกจากปืนในเออะ
อ้าวเราไม่เห็นอ๋อบั๊กแน่เลย แต่คงไม่น่าจากแคมป์อะไอ้เหี้ยยังไม่มีใครถึงหรอกตอนนี้เหี้ยเวอร์เกิน
ตกใจหมดอะ
โปหลุดอะ
โป๊ะเหรอโป๊ะ
โป๊ะ
เฮ้ยมีเสียงวิ่งอ๋ออาจจะเป็นบอทใช่ไหม ข้างในปั๊มเลย
อ๋อเออ
ไม่ไงถึงไม่ตัวเอง
อือหือลั่น
เก็บเสียงไม่ได้เหรอ
ไม่ใส่ใส่แบบ กันกระแทกเลยอุ้ย ลั่นจัดจัดกูบอกเลย
พูดอย่างนี้
ของแค่
เฮ้ย
ผมรีบไป
มีเสียงเท้าข้างใน
บอทบอทบอท อุ้ย
ปุ๊บ
เฮ้ยใครยิงกูวะใครยิงกูอะ
ในช่อง
บอทยิงไง
ไอ้เหี้ย
บอทมันยิงกูคมอย่างวะเฮียบอท
เฮ้ยหรือว่าคนวะข้างหลังแต่กูยิงบอทไปเมื่อกี้
บอทเรดี้อน็อต
ยิงคมเกิน
กูชุดน้ำชา
บอทเรดี้อน็อตมา
จบแล้วดิกูไม่ได้แล้วดิในนั้นอะ
ไม่ได้แล้ว
ออกเลยออกเลย เดี๋ยว
65,000เอง เอ้ยได้กุญแจทองว่ะ
เฮ้ย
7K เท่าไหร่ล้านหนึ่งมะ
ไม่ 230,000
ห้องไหนวะ นอริทปะ
ไม่
ยังไม่ดูเลย
ต้อง เฮ้ยกู
เอาไปใช้ภาษาไทยวะ กุญแจร้านอาหารค่าย
แย่
RV
ไอ้เหี้ยกูว่าบั๊กละตอนเนี้ย กูได้บรูซอะไรนะบรูซสองอัน
ร้านอาหารก็ตรงแคมป์ดิ แคมป์อ่ะชั้นล่างอ่ะ ดอกเดียวปะ
15 ดอก
โอ้ เยอะ เฮ้ยแดมเร็วจังวะ
เออมีคนกดทิ้งแล้วอะ มึงบักอะไรเว้ย
ร้านอาหารก็ตรงนั้นไม่เหรอเราจำได้
ไม่ได้ของแบบเดียวกันสองอัน
อ๋อหรือว่าไอ้ตรงคาไหนวะคา cable car วะ
คาบินอะไรสักอย่างอะคาเฟ่อะไร
ไอ้ตรง cable car ไอ้ห้องนั้นอะ ห้องที่มีสองชั้นอะจำได้ไหม มันจะมีห้องล็อกห้อง cable car
อ๋อโอเค
ได้กีตาร์มาครับผม
ได้
เล่นเล่นดีดกันมันเลย
เอ้ยมีคนวิ่งมาเองข้างหน้า
ไหน
ใช่ป่ะ
ไม่รู้
ย่องมาละ
ข้างหน้า
ทางนี้
เออใช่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 
หน้ากู
แตก
อ้าว ยัง
ซ้ำนี่
ซ้ำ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 มีเพื่อน อ๋อนั่นพี่ยืดมาแล้ว
ที่อยู่อีกฝั่ง
ตอนนั้นมันอาจจะมาติดแล้ว
วิ่งมาเพลินเพลิน
ไม่รู้ไหน
เดี๋ยวดิ กูเสียว ของมันเหมือนของก่ำจัดเลยว่ะ
เออแต่ว่ามันน็อกนะเว้ย
เออ โอ้โหป้ายทองว่ะ
Legend เหรอ
ลีเจนลีเจน
แต่ในหมอนี่ไม่ธรรมดาละ ถ้า Legend เนี่ย
ป้ายทองคนนองศึกอะ
หรือไม่ก็ อินดี้ไงคนเดียว ปล่อยเพื่อนวิ่งไปที่อื่น เหมือนพี่ไงอินดี้คนเดียวแยก แยกเดียว ขึ้นอยู่ว่าเพื่อนมันจะมาช่วยหรือเปล่ามา
ไปดีกว่าเรา
กุญแจทอง230,000กับกระสุนนัดละพัน
แต่ไม่มีช่องเหรอเชฟ
อันไหนแพงกว่าวะเนี่ย มีแค่สองช่อง
เอากระสุนกองที่เล็กๆเอากระสุนกองที่เล็กๆอ่ะใส่ข้างนอกก่อนก็ได้ไง
ที่กูใช้กระสุนนัดละพันเลยเหรอกูซื้อกระสุนผิดปะเนี่ย ไม่มีกองเล็ก
กองที่มันไม่เต็มอ่ะ
60 60
60ทั้งคู่เลยเหรอ เดี๋ยว
นี่กระสุนผิดปะวะนัดละ5,000นี่กระสุน5ป่ะวะหรือกระสุน4
ไอฉัน
ลองพันคูณดิเท่าไหร่ได้เท่าไหร่บาท กี่แสน
ไม่จะเกิน200,000
มันก็เอากระสุนเก็บไว้เฮีย
เปล่า ไม่อยากให้ดู
กุญแจไม่ต้อง
ไปไหนวะโรงแรมเหรอ
เออว่าแรมมันกดแล้วนี่เราไปไม่ได้อยู่แล้วนี่ หรือจะไป cable car
แล้วแต่
ลองไหมจะได้ใช้กุญแจเลย
ได้ไปไหนลองใช้กุญแจคือหมายถึง
เออ ที่มันคา
เออไป
มันเป็นห้องอาหารนะน่าจะตรงนั้นอ่ะ
กุญแจไม่ได้แพงมากไง แต่เป็นกุญแจทอง
มันจะมีห้องล็อกห้องหนึ่งตรงข้างหน้าจำได้ปะ ห้องนั่นแหละ
เพราะว่ากูเกือบโดนมีดแทงตายเหี้ย
โคตรหา
บางละจัน
ปืนเคาะไงแล้วแบบกูเหนื่อยอ่ะ แทงกูมาทีนึงแบบจึ๊บจึ๊บเดียวเจ็บมากอ่ะ
ถือปืนสไนด้วย สี่ทีมั้งถ้าสี่ทีอะตาย ถ้าไม่โดนหัว
คือโดนแค่จึ๊บเดียวแม่งแขนดำ
อ่ะบีดโทร
หายเลย
แดง
มาแป๊บ
แดง
เอ้ยโอ้ย
อะไรวะ
บีโทรมา
นอนก่อน
ต้องเป้าเอ
นอนตุ้ม เอาที่เอ็มเดินแล้วเนี่ย
อ้าวอ๋อน่าจะเล่นได้แต่คุยไม่ได้ บอกสายเข้า บอกบีดเข้ามาในคุยในดิสเลยปะ ไปไหนวะ
แค่230,000สวัสดีครับ คุณเฟิร์สอ๋อไม่ใช่คุณเฟิร์สเฟิร์สไทม์แคท
มีจอเดียวอ่ะ มีตัวเดียวอ่ะที่อ่านคอมเมนต์ไม่ได้เอ้ย
คุณปลาอะไรอ่ะปลาพัดเหรอ ประพัดหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่มั่นใจ เปิดไมค์กันดูสิ เยี่ยมลุมยิงบอทกันเดือดจังอะ คุณประพัดเห็นจากไหนอะจากทวิตหรือว่าจากเฟซบุ๊กอะ ฟักอะไร คนเหรอ
เห็นไม่รู้เหมือนกัน
ไม่แต่มันวิ่งไปงั้นไม่น่า
ของไว้ก่อนเลย เนี่ยไอ้ต้นห้องเนี้ย
ในบ้านเนี่ยเหรอ
นี่เข้าปุ๊บเลี้ยวซ้ายเจอเลย ในห้องเนี้ยในปลดล็อกได้ปะ
ไม่ใช่นี่กุญแจนี่ดอกให้
เอ้าไอ้เหี้ย
กุญแจเนี่ย
นี่จิกเลยเว้ย
เฮ้ยเสียงเดิน
คาบินเหรอเอาไปก่อนเอาไปก่อน ไม่รู้เจอคนหรือเปล่า เฮ้ยเหมือนคนข้างล่างเลยวะ เนี่ยข้างๆเราเนี่ยติดเราเนี่ย น่าจะคนนั้นเสียงตีนวิ่งอะต้น หรือว่าบอสวะ อ๋อ ตัดบอส เอ๊ะเหมือนคน
โคตรต่ำ
สี่ช่อง
เฮ้ย อ๋อในห้องนั้นเหรอ
เซ็ตน้ำชาเย็ดเก้ เซ็ตน้ำชาไม่ไหวอะ
ห้องนั้นเราก็มีป่าวะจำไม่ได้แล้วกุญแจไหนกุญแจไหน
มีปะ
มีน่าจะมีมั้ง
ห้องนี้ล้านกว่าเลยห้อง
อืม
แพงสุด โอ้ยเฮีย CPU นึงแต่ต้องเดินรอบๆก่อนเผื่อมีของแดงดรอปเหมือนวันนั้น ที่25ไม่มีปะ ไม่มีอย่างที่คิด
มุมอร่อยอะมุมเนี้ย นัดละ1,041 นัด มีเดินข้างนอกอะไม่รู้บอดป่ะ
มาละมาละ
คือมุมนี้เหรอวะ เสียงวิ่งข้างนอกอะบอดป่ะ
น่าจะบอทนะ
นั่น
ว่า
นะคำตอบ
ไม่มีอะไรหรอก
มารีไหม
ลีก็ได้ลีลีลี
มีตังค์ป่ะ
มี
มีอยู่9,000
เอาเรื่องระดับเสียครับผม
ยืมมา 200ดิ
เดี๋ยวผมไปฉี่ในห้องน้ำเดี๋ยวผมเลี้ยงเองคุณเอาอะไรไหม
เหี้ยได้
ฉี่เว้ย เดี๋ยวมา
เอบอกวิด้วยนะ
เออเออเออ
ฉี่ไป
<clears throat>
อีเวนไว้
85
ใช่นะ
85
อีกนานอะ จะพักลืมกู
เอาละ
สัก 20 ค่อยบอกก็ได้
มีการเคลื่อนไหวแล้วมั้ย ทำอะไรต้น
ดักไง สัก20ค่อยบอกก็ได้
26 25 24 23 22 21 20เอ้ยบาต้าเจอโกเบอ่ะ
เรื่อง
มาเลเซียอยู่เหรอ
อืม
โอ้ย
เอาอย่างนั้นเห็นแรชฟอร์ดเตะเลย เออ ว่าที่บัลลงดอร์
เฮ้ย อายุเท่า